ที่รักของทุกคนเฉาก๊วย
จริงให้ข้าวให้น้ำกินตลอด
มีพี่เลี้ยงแม่นมเต็มไปหมด
เนาะ
นี่เร็วพี่ออยอยากดูเฉาก๊วย
ไหนมามามา
อืมเฉาก๊วยตี
เฉาก๊วยทักทายลูก
อ่านเป็นภาษาไทยว่าเฉาก๊วยอ่านเป็นภาษาอังกฤษว่าอะไร
เจ้าขวย
อ่านเป็นภาษาอังกฤษว่า black jelly
อ๋อนึก
อะไรอ่ะ
แต่ถ้าเป็นภาษาบ้านผมกับพี่กวางก็คือวุ้นดำ
ว่าอะไรนะ หรอแล้วเราสามารถเรียกว่าวุ้นดำได้ไหมอ่ะ
เธอไม่รู้จักวุ้นดำเหรอเธอคนหาดใหญ่ปะเนี่ย
ฉันไม่กินเลยอีเนี้ยดำๆเนี่ย
หรอ
คือวุ้นอ๋อ
ก็เลย
ไม่ชอบกินอะไรดำๆเหรอ
ใช่ก็เลยไม่น่าจะใส่จิ้ว
แล้วมันเรียกวุ้นดำจริงๆปะ
ใช่ใช่เขาเรียกวุ้นดำ
บุญดำ
หรอ
บุญดำ
ไม่รู้เลยอ่ะ
ผัด
ไม่อยากไปปลุกเลยมันหลับสงสารมากเลยวันนี้ขังไว้ในเต็นท์ทั้งวันเลย
เต็นท์ไหนเอาไปด้วยหรอ
หรอ
ไม่เอาไว้ที่บ้านข้างล่างครับ
อืม
ใส่เต็นท์ไว้แล้วมันก็ร้องร้องใหญ่เลย
ทำไมไม่เอามาฝากไว้อ่ะ
ไม่เอาไม่ได้ไปช่องไงตรงไปนู่นเลยวันเนี้ย
เดินที่ไหนวันเนี้ยบิวตี้เจมอ่ะ
เซ็นทรัลชิดลม
ไฮโซมาก
จริงจริงจริงจริ่ง
ใช
ไม่บอกอ่ะจะไปสัมภาษณ์หน่อย
บอก ไปแล้ว
ไม่เธอเตือนอีกทีนึงดีแบบวันแบบก่อนหน้าหนึ่งวันเธอก็เตือนอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ย
ได้ได้ไว้มีงานอื่นรอบหน้าเดี๋ยวบอกล่วงหน้าหนึ่งวัน
คืองานบิวตี้เจมไปเดินแล้วไปเดินป่ะหรือว่าไปดูเฉยๆอืม
ไปเดินสิ
มีคนถ่ายคลิปมาหรือเปล่าเอามาออกได้
มีถ่ายคลิปผู้จัดการถ่ายพี่มอนถ่ายแต่ว่าถ่ายผ่านฟิลเตอร์มาที่แบบหน้าแหลมตาโตมาเลยอะ
โอ้ยแล้วก็ไม่มาย้ำอีกรอบนึงเวลามีงานมาย้ำอีกรอบนึงนะ
เขาเป็นแบบ filter lover
อยากเนี่ยไปงานอย่างเงี้ยไปได้ละครก็ on โถ
ได้ได้ได้เดี๋ยวบอกไปวันหลัง
บิวตี้เจมส์
เธอฉันใส่สร้อยคอเส้นละแบบล้านกว่าบาทอะตอนเดินอะ
จริงเกรงปะ
หรอ
เกรงปะตอนเดินอ่ะ
เกรงปีเดสเวอร์
<laughs> หรอ
ใช่
เดินกับใครมีใครอีกนอกจากเธอที่งาน
ก็ถ้านักแสดงใช่ไหมก็มีพี่คาร์ที่ทำเซรั่มเตรียมทำเซรั่มด้วยกันอะ
อ่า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 
แล้วก็ถ้า main หลักเลยก็พี่ลุก
ค่ะ อ๋อวันนี้มีลุกออกงานลุกไม่
ลุอิชิคาวะ
จำได้ว่างานเนี้ยมีคนอื่นอีกนอกจากลุกมีใครอีก
อ่า
ตัวใหญ่ๆอ่ะตัวใหญ่ด้วยแหละ
ไม่มีตัวใหญ่ๆมีพี่ลุกนี่แหละ
แล้วมีใครอีก
ใหญ่สุดแล้ว คนอื่นก็เป็นแบบ เหมือนก็เป็นคนในแวดวงเขาอะแหละ
อ่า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  หล่ออยากเจอลุกอิชิคาวะใช่ปะ
เฮ้ยนิสัยดีพี่ลุกนิสัยดีใช่ใช่
อืมอยากเจอลุกอ่ะ
จริง
ตอนกี่ก็รู้จักแบบลุก
อืมเจอแทนไปก่อนได้ไหมอะ
ได้
ได้ดิมาสายกันขนาดนี้ไปกันได้
มีคนบอกว่าแทนมั่ว
อะไรใครมั่วครับใครพูดอะไรเอ่ย
ที่บอกว่าไปกินงูเหรอ
อะไร ผมทำไมผมไม่เห็นคอมเมนต์ใครเลยอ่ะ
แทนก็จะเห็นของแทนไงห้องแทนบ้าน
เออฉันก็จะเห็นของ
ผมเห็นแต่แบบ ผมเห็นแต่เขาเข้ามาดูไลฟ์อะไรเนี่ย แล้วก็เห็นพี่เซนบอกว่าอยากกินแมว
เออ
พูดไปเรื่อยเซนคือคนไทยพูดไปเรื่อย
ถูกต้อง
เป็นยอพระกิจหรือไงเข้าบ้านนู้นทีบ้านนี้ที
จริง ใส่ชุดอะไรวันเนี้ยที่ไปเดินแบบ
ชุดเป็นเดี๋ยวส่งให้ดูชุดมันน่ารักมากเลยอะคนอื่นเขาใส่ทรงใส่สูทอะไรกัน
เซ็กซี่หรือเปล่า
คอเปิดแบบนี้เลย
<laughs>
จริง
หรอ
ชุดน่ารักเวอร์
อ๋อน้องคาร์ดคิดถึงน้องคาร์ด
น้องคัดปล่อยมันไปมันอยู่ห้องมันนอนเล่นเกมแล้วมั้งบัดนี้
อ๋อหรอคิดถึงน้องคาร์ด
เขาไปเจอมาวันนั้นพี่กวาง
จริงน้องคาร์ดน่ารักมากฉันก็ถ่ายรูปไปส่งให้ทุกคนดูแล้วว่า
พี่เคยเจอกันแล้ว
รู้จักไหม
เอ้ยแล้วพี่กวางไปเจอที่ไหนที่แบดเหรอ
ใช่
หรอ
อ๋อ ทำไมโลกมันกลมจัง
ทำไมฉันไม่เจออ่ะไปเจอได้ไง
เจอทำไมจะไม่เจอทุกคนเจอหมด
อ้าวแล้วพี่คัดมันไปกับใครวันนั้น
ฉันยังได้เล่นอีกครั้งเลย
ตอนไหน
อืม อ่ะนึกไม่ออก
อ๋อไปกับไอ้นี่พี่ก๊อฟแบบพี่ก๊อฟ
อ๋อ
พี่ก๊อฟก็ถ่าย ซีรีส์มาแล้ว
อ้าวที่เคยพามาคนนี้เหรอ อ๋อที่มานะ
ก็น่าจะใช่แหละเพราะตอนนั้นพี่ก๊อฟมันก็ถ่ายรูปให้กองซีรีส์พี่คัดด้วยอ่ะ
อ้าวจำไม่ได้ว่าอ๋อคนนี้เหรอฉันเคยเจอเหรอ เออจำได้ลางๆแล้วว่าก๊อฟเคยพามาว่าคนชื่อดาราคนหนึ่งเลยอะ
ใช่
ทำไมคัดจำฉันไม่ได้
ไม่รู้มัน
เออไหนโลก
แสดงว่าไม่ได้อยู่ในสายตา
อุ้ย
เศร้าจัง
อันนี้เราคือคนเหงาสามคนใช่ไหมเนี่ย
เราคือคนเหงา
ก็คือจริงๆ
มาไลฟ์ก่อนขำๆ
เราวิดีโอคอลกันในไลน์แล้วคุยกันสามคนไม่ได้ละ
โอ๊ย จริงคนเหงาสามคนอะดิไม่รู้จะทำอะไรก็มานั่งไลฟ์ทำงานก็เหนื่อยพออยู่แล้ว
ต้อง จริงแล้วเมื่อกี้จะไปอาบน้ำแล้วเนี่ยเข้ามาดูไลฟ์แล้วพี่กวางบอกว่า
ไหนอาบน้ำก็ได้ไม่เป็นไรไปอาบน้ำได้เลย
ไม่เล่นคุยเล่นก่อนเหงาอยู่ดีอะ
ไม่อาบน้ำก็ได้แล้วก็ตั้งกล้องไว้อาบน้ำก็ได้
อะไรฮะอาบน้ำไปแล้วก็ตั้งกล้องไว้
ตั้งไว้เดี๋ยวพี่ดูแลให้
แล้วก็ไลฟ์ตอนอาบน้ำอะเหรอ
พี่ดูแลให้
ไม่ได้มันจะแบบ
หรอ
มันจะเกินไปนะ
หรอเฮ้ยแมวเด็กดูแมวเด็ก
อุ้ยน่ารักจัง โอ้ยน่ารักจังเลยลูก
แมวเด็กตาสีฟ้าเชียว
เฮ้ยทำไมแมวเด็กไม่ดื้อเลยอ่ะเท่าไหร่ละอายุเท่าไหร่แล้วพี่กวาง
จะ3 เดือนแล้ววันที่6เดือนหน้าเนี่ย
อ้าวเป็นพี่ไอ้กล้วยอีกเหรอเนี่ย
ใช่
อุ้ยทำไมแมวเด็กดูไม่ดื้อเลยอ่ะทำไมไอ้กล้วยนี่คือแบบ
หรือชื่อเฉา ชื่อเฉาก๊วยหรือชื่อทรัฟเฟิล
ชื่อเฉาก๊วยแต่ถ้าไปอยู่นู่นก็ ใครจะเรียกทรัฟเฟิลจะเรียกนินมณีอะไรก็แล้วแต่ศรัทธาจะอาศัย
เออ นวลมณี นวลมณีมณีนินอะไรก็ไม่รู้มั่วไปหมด
เออนวลมณีนินมณีอะไรเนี่ย
อยู่ช่องเจ็ดมี10ชื่อ
ถูกต้อง เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเธอเรียกชื่อเฉาก๊วยนางได้ยินนางลืมตาเลยเนี่ย
อ๋อเหรอ
นะ
เฉาก๊วย
เฉาก๊วย
หญิงต้อนรับพี่หญิงฮะ
ตบมือแปะแปะ
พี่หญิงสุธิดา
ใครอ่ะ
สวัสดีครับใครเอ่ย
ชื่อนี้นะโอ้โหไม่ธรรมดา
จริงเกือบลุกขึ้นเมื่อกี้เกือบลุกขึ้นแทนของเธอ เหนื่อยไหมแทนวันนี้
วันนี้ก็ใช้ได้อยู่แหละวิเวสตั้งแต่ไปแต่งหน้า10
หรอ
โมงกว่าได้มั้งแล้วก็ ใส่ชุดใส่เครื่องประดับเลยอีก What
แต่งหน้า10 โมงเดินจริงกี่โมง
เดินจริงบ่ายสามอะไรเนี่ยการละเมิดวิดีโอของไลฟ์ มันคืออะไร
การละเมิดเรื่องอะไรอ่ะ
The live stream content promotional content that's
ดูรูปสิพี่หญิงข้างหลังอะ
what
มัน มันฟ้องว่าเราโปรโมทสินค้าหรอฉันไม่ได้โปรโมท TikTok เดี๋ยวตี
ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
จริงถ้าโปรโมทก็ต้องโปรโมท อันนี้อิงอะไรนะชื่ออะไรนะอะไรคูกุนะ
ทากุทากุ
ทากุ
ถูกต้อง ทากุนะครับผมเซรั่มที่กำลังจะ launch product ออกไปเร็วๆนี้นะครับนี่แหละโปรโมทไอ
เกือบพูดอิงกุ
TikTok เอ้ย
อันนี้โปรโมทจริง
เนี่ยโปรโมทจริงขึ้นมาสิ
แน่จริงก็จับให้ได้ดิ
ถูกขึ้นมาสิสักพักเนี่ยโดนแบนปิดบัญชี10 วัน
เฮ้ยขอโทษ
มันจะแรงเวอร์อยู่นะ
จริง อยู่กับใครอ่ะ
อยู่คนเดียว
นะ
จริงอยู่คนเดียวจริง
อยู่กับแมวไหมหรอ
แมวไม่นับเป็นคนแมวเป็น
เป็นน้อง
แมวเป็นไอ้หนู อะไรวะแมวเป็นไอ้หนู
อืม
อ๋อจังเลย
อยู่กับแมวแล้วแบบเสียงสองเสียงสามเวอร์
คือมันน่ารักอะมันแบบมันเป็นลูกชาย
อืมดูดิ ขยันเลี้ยงแมวมากเดี๋ยวฉันมีแมวตัวนึงดีกว่า
จริงเหรอไหนอุ้ยโอ้โหน่ารักจัง
ทุกคนมีแมวหมดเลยอ่ะ
จริงเหรอ
เราแบบแพ้แมว
อุ้ย น่ารักมากเลยอะแมวเด็กพี่กวางอะ
ดูดิซื้อคอนโดให้แมวเล่น
จริงอุ้ยนี่ก็มีเนี่ยมีคอนโดมีห้องน้ำ
มีห้องน้ำแมวด้วยเหรอ
ตอนเนี่ยตอนนี้ว่าจะซื้อไอ้นี่แหละจะซื้อห้องน้ำอัตโนมัติเลยอะ คิดว่า
ชอบ ฉี่บนทรายค่ะจบ
อืม
ซื้อของเล่นแพงแค่ไหนก็เล่นถุงก๊อบแก๊ป
ถูกต้องที่นอนดีแค่ไหนก็ไปนอนในกล่องลัง
ใช่ในกล่องลัง แมวชอบเล่นแค่นี้
กล่องลัง number one
แมวเด็กดูดิ
น่ารักตัวขาวจ้อยเลยไอ้หนูเอ้ย
อืม แมวเด็กติดไม้ด้วยดูดิ
ฮะ ไม่ได้ติดไหม
ฉันจ้ะ
อ๋อเหรอนึกว่าแมวอุ้ยสองตัวเลยมีแมวยักษ์ด้วยเห็นป่ะ
อ๋อ แมวเด็กกับแมวยักษ์
นี่ไงแมวยักษ์อยู่ข้างบน
เฉาก๊วยเรามาโชว์ตัวบ้างไหมลูก
ลงมาโชว์หน่อยเร็วโชว์คอยหน่อย
เฉาก๊วยเฉาก๊วย มันไม่สนใจเลยอ่ะมันแค่ขยับตัวแล้วมันก็นอน
อาจจะอยากชื่อทัฟเฟิลหรือเปล่าชื่อทัฟเฟิลหรือเปล่า
เราจะเรียก truffle truffle ไม่สนใจ
นี่อยู่
เรียกอะไรก็ไม่สนใจแล้วตอนนี้จะนอน
มาหรือเปล่าเนี่ย
มันจะนอน สวัสดีผู้ชม8 ล้านคนตอนนี้นะครับผม
จริงของฉันช่องฉันมีคนดูประมาณ570คน
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช
ของฉัน่
จริงไหมเนี่ย
ของฉัน สามคน
<laughs> ของฉันมี500กว่าคนเนี่ยงงมาก
เป็นสิ
เฮ้ยงงมากนี่5 คนถ้วนเนี่ย จริง5 คนถ้วน
นี่แบบ 500กว่าคนไม่รู้คนมาดูได้ยังไงงงเวอร์
อ๋อมันคือช่องใครก็คือ
ช่องคนนั้นคนนั้นก็จะเห็น
อ๋อ
ใช่
เลิศอยู่นะ
เธอจะไปอาบน้ำหรือเปล่า Tan Buranrat ไปอาบน้ำได้นะ
ได้เดี๋ยวค่อยไปคุยก่อนเหงา
เหงาหรอ
เหงา
ตอนนี้มีใครไลฟ์อยู่บ้างตอนนี้มีเพชรหอมไลฟ์อยู่
มันออกไปดูได้แล้วเหรอครับ
ได้ดิ กวางกี่ไปชวนเพชรหอมดี
เหรอ
จริง
มันออกไปดูยังไงอ่ะ
เพชรหอมอ่านข่าวอยู่หรือเปล่า
ลองดูสิ
เห็นป้ะเธอเห็นป้ะ
ดูไม่ได้เลยอ่ะมันต้องปิดกดออกไปเหรอ
ไม่ก็กดข้างล่างซ้ายมือ host อะ
อ่าฮะ
ก็ดูว่าใครไลฟ์อยู่บ้าง
อ๋อที่ว่ากดเชิญน่ะเหรอ
มีป้ะมี host ป้ะ มีใครไลฟ์อยู่ป้ะของเธออะ
ฉันกดเชิญเพชรหอมไปแล้ว
มันมีแค่ใช่มีพี่กวางพี่เบสแล้วก็พี่เพชร
อ้าวเหรอ
ใช่ แต่ว่ามันขึ้นว่าสิทธิ์ถูกระงับอะไร something สักอย่าง
อ๋อก็กวางเชิญแล้วไงแต่ก็จะเชิญอีกไม่ได้
จีดีคลายอ่ะ
อืม
ชีพีเคอยู่หรือเปล่า
เขาอ่านข่าวอยู่หรือเปล่า
เออเขาอาจจะอ่านข่าวเขาชอบไลฟ์ตอนอ่านข่าว
ใช่ใช่
รู้ได้ไง
เมื่อวานก็ไปกับเขามาเอ้ยเขาเป็นแฟนผู้กำกับผมไง
เออใช่ ไปไหนมา
ไป ไปวัดมาเมื่อวาน
อ๋อ ที่สวดมนต์อะนะ
ใช่
อ๋อเหรออ๋อพี่ถอมไปด้วยเหรอ
ได้มีพี่เพชรแล้วก็พี่บัว
อ๋อโอ้ยไปกันหมดเลยเว้ย
ได้บุญเลยแหละ
กวางกีไม่เห็นได้ไปอ่านข่าวบ้างเลย
ไปสวดมนต์ ไปสวดมนต์อยู่
เอ้ยไม่เห็น
ชั่วโมงครึ่ง
สวดมนต์บ้างเลย
สวัสดีคนดู
ทำไมไม่เห็น
9,000 คนตอนนี้นะครับ
เชิญกวางกี่ไปสวดมนต์บ้างเลย
อ๋อดีแล้ว
ไม่เขาบอกว่าบุญเยอะแล้ว
พรุ่งนี้มีงานปะงาน
ไม่มีครับนอนให้ยาวไปเลย
เลิศ
มีคนนอนเป็นชั่วโมง
แต่ว่าอยากทำ แต่ว่าอยากทำงานนะครับไม่นอนก็ได้
<laughs>
เพราะว่าหลังจบเรื่องนี้ก็คือ มีอะไรบ้างเนี่ยถ่ายอะไรทิ้งไว้บ้าง
ไม่มีถ่ายแล้วแต่ว่ารอ ohmphrayafai on ครับ
ใช่ยังมีโอ
อ๋อ
ใช่
ถ่ายเสร็จยัง
เสร็จแล้วเสร็จไปตั้งแต่ มิถุนา
ฉันไปตะลุยกอง ohmphrayafai มาฝากทำด้วย
อะไรนะ
ที่สัมภาษณ์เธอมาในกอง ohmphrayafai ตอน ตะลุยกองอ่ะที่สัมภาษณ์เบื้องหลังตอนนั่งอยู่กับ
ที่
เก้าอี้
ฝนตกฟ้ารั่วเหรอ
เธอ
อ๋อ
ที่กวางตัดด้วย
มันเป็นมันมีความรักเกิดในกองไง
ว้าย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 
อุ้ย ก็คือแทนอะใครพูดมาเลย
ฮะ
ก็คือแทนอะใคร
คือแทนกับพี่ปอนบ้าเหรอ
โอเค พ่อหนุ่มนักกล้าม
บ้าเหรอ เฮ้ยแต่ว่าเราชอบเห็นคนรักกันเราเห็นแล้วเรา
พ่อหนุ่ม
happy แบบเฮ้ยเรา
โอเค
จ๋า
เขารักกันจริงปะ
เอ้า คุณไม่ได้ติดตามเขาในจงไอจีเหรอ
ไม่ อันนี้แบบเป็นการแบบ ป้อนคำถามให้ตอบออกมา
อ๋ออันนี้ก็คือให้เป็นเรื่องของเขาสองคนนะครับ
อ่าแต่ว่า มีคู่หนึ่งใช่ไหม
มีคู่หนึ่งก็คือ
หรือว่ามีหลายคู่
ไปเอามาจากไหนอีกคู่
ฮะ
คู่เดียวก็พอแล้ว
คู่เดียวหรือหลายคู่พูดมาเลย
คู่อื่นไม่มีแล้ว
เธอหรือเปล่า
ฉันกับใครก่อน
มีฉันเห็นในกองอ่ะ
ไม่มีในกองไม่มีไม่เอาไม่พูดเราไม่พูดแบบนี้เราไม่พูดแบบนี้มันเป็น
มี จริง
มัน
ว้าย
หนูดีมาไลฟ์เร็วหนูดีมาไลฟ์กับฉัน
ใครคือดูดี ไม่เอานะเราไม่พูดกันอะไรแบบนี้นะมันเสี่ยงตายนะเราเคยมีประเด็น
หนูดี มาหรอก ของแน่ หนูดีขึ้นไลฟ์เร็วมาไลฟ์กัน หนูดีให้ของขวัญฉันเยอะมากให้หัวใจให้ water gun
เฮ้ยก็มีคนเข้ามาดูเรื่อยๆเนาะขอบคุณที่มานั่งฟังคน
หรอ ขอให้หนูดีให้ฉันด้วย
จริงหนูดี
ไร้สาระสามคนคุยกันครับ
จริงหนูดีขึ้นมาไลฟ์ด้วยกันเร็วหนูดีไปไลฟ์แล้วมาไลฟ์ด้วยกัน
เฉาก๊วยไม่ตื่นแล้วเฉาก๊วยหลับยาวเลย
เฉาก๊วยนอนยาวเลยเหรอ
ใช่ เดี๋ยววันไหนจะพาเฉาก๊วยไปเยี่ยมพี่ๆอีกเพราะว่าไป
เร็วหนูดีหนูดีฟังอยู่เก็บประเด็นอยู่เนี่ย นักข่าวอมรินทร์
นะครับ
จริง เก็บประเด็นอยู่เธอเล่าอะไรเมื่อกี้เขาเก็บประเด็นหมดแล้ว
จริง
จริงเหรอแล้วพรุ่งนี้ก็คือเขียนข่าวเลยเหรอ
โดนแน่รักเกิดในกอง โดนแน่
ohmphrayafai หวานฉ่ำรักเกิดในกองถ่าย
ใช่
แฟนคลับเดามั่ว
โดน
คู่ใครกันแน่
ใช่ หวยออกที่ Tan Buranrat
ไม่เอานะไม่เอาหวยออกที่ Tan Buranrat นะ แค่นี้ชีวิตแค่นี้ชีวิตก็เหนื่อยแล้วนะ
น้อง นักข่าว นักข่าวบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มีคนโทรไปขอไม่เดี่ยวเตรียมตัวเลยสัมภาษณ์ สัมภาษณ์หน่อย รักเกิดในกองให้ทายว่าใคร หรือที่อยากรู้ก็DM มา
ยิ่งเป็นคนโชคดีเรื่องอะไรแบบนี้อยู่ด้วย หวยออกสรุปหวยออก
ใช่ โดนแน่ ก็คือแทนอะใครพูดมาเลยเร็วๆแทนอะใคร
อะไรไม่มี แข่งใครล่ะ
แทนกับใครอยากมี
แทนกับใครไม่มี
ผู้หญิงคนหนึ่งในกองอะใครวะ
ใครผู้หญิงคนหนึ่งเหรอในกองเหรอ
เออนอกจากมันคู่สองคู่หนึ่งก็คือแจมมี่ใช่ไหมคู่สองก็คือ นี่คืออะไร
คู่สองคู่สองคือวีซ่าไง
วี คู่สามอะมันมีอีกมีผู้หญิงอีก
น้องเพลงเหรอ
เออน้องเพลงป่ะ
ไม่ใช่ น้องเพลงตัวน้องเพลงเล่นร้าย
อ๋อเหรอ
ไม่มีแล้วอะมีแค่นี้ไหมอะ
ก็พี่ปอนจบ
นอกนั้นก็เหลืออีมดแล้วล่ะ
เออ รับเป็น
<laughs> เหลือมด
รับเป็นพี่ปอนน่าจะปลอดภัยวะ
ว่าเหรอ
ใช่
เหลือมดแน่
แทนกับเฉาก๊วย
แทนกับมดจบ คนดูเพชรหอมตั้ง115คน
เขาเป็น content creator TikTok ไง
ทำไมอ่ะ
เขาพี่ไปขยันทำคอนเทนต์
เนาะแต่เก่งนะ
ใช่ ดูที่มีใครไลฟ์อยู่อีกบ้าง
จริงชวนมาคุยอีกสักคนหนึ่งแล้วก็จะไปนอนแล้ว
ไม่มี ไม่มีเลยตอนเนี้ย
ไม่มีเลยหรอ
ใช่ก็มีอยู่สามคนตอนเนี้ยหนึ่งในนั้นก็คือพี่เพชรหอมแล้วก็พี่กวางพี่เบส
อ๋อ
ฉันมี
ไม่มีคน
เอมมี่เพชรบ้านแพงเอาไหม
ใครอ่ะไม่เอาอ่ะ ใจเขา
มีใครก็เอาเข้ามาเลย
จริงก็แฟนเธอไง
ใคร
<laughs> ในกองรักเกิดในกอง
<laughs> อะไรของเธอเนี้ย
หาไม่มีคนไลฟ์เลยนะวันพฤหัสเขาไม่ไลฟ์กันหรอ
จริงเหรอปกตินี่มินชีอะไรตลอดเลยนะ
ก็คุยไปแล้วเมื่อกี้
มาแล้วมินชี
อ้าวคุยไปแล้วเหรอ
ชวนมาคุยแล้วเรียบร้อยจบไปหนึ่งวันนี้ฉันคุยกับพรณภาคุยกับมินชี
มินชีสวยมากเมื่อกี้
ใช่สวยอ่ะ
อืม
ใช่แล้วน้องขยันไลฟ์ด้วยน้องไลฟ์ทั้งวันทั้งคืนเลยอะ
จริง
มีใครอีก
มีใครว่างอีกอ่ะ C7 HD New Star
ไม่มีใครเลยอ่ะ
หรอ อีฟคณะซีนีว่างหรือเปล่าชวนมาไลฟ์หน่อย
ใช่ ผมไม่รู้
ไม่ก็ถามว่าว่างหรือเปล่า
ผมไม่รู้เลยว่าใครจะว่างไหมเกรซก็ไม่รู้ว่างไหมอีฟก็ไม่รู้ว่างไหม
อ๋อ เออฮาร์เปอร์ไม่เห็นมาไลฟ์เลย
เขาเอาแมวลูกพี่ลูกน้องพวกเราไปเนี่ยพี่กวางใช่ไหม
เออ
ใช่
เห็นว่าเอาไปเป็นปีแล้วอ่ะ
ก็เห็นตัวใหญ่ของพี่ไง
ช่วงนี้แบบคิดถึง
อืม นั่นมันตื่นมาตาขวางแล้วเนี่ยไอ้เฉาก๊วยเนี่ย
ประมาณไม่เห็นไลฟ์เลย
เอออะไรของนางก็ไม่รู้
หรือว่าไลฟ์แค่ตอนเย็น
ใช่
ไม่รู้นางพรุ่งนี้ไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยชวนนางไลฟ์อีกสักรอบ
จริงไลฟ์ตอนละคร on อ่ะเธอมาเร็วหน่อยสัก6 โมงรอเราเอ้ยสัก6:30อะไรเงี้ยแบบ
ใช่แล้วก็ไลฟ์นั่งดูละครเนี่ย
พัดเข้าละครแล้วก็ชวนทุกคนดูละคร
ผมยังไม่รู้เลยเนี่ยว่ามันจะจบยังไงเนี่ยเหลือตอนเดียวพรุ่งนี้เอง
อ้าวก็เธอถ่ายแล้วมันจบยังไงอ่ะ
ไม่นั่นแหละแต่ว่าแบบ มันจะต้องเข้าป่าอาถรรพ์ไปอีกรอบนึงไง
เข้าอีกเหรอตอนจบก็ยังเข้าอีกเหรอ
ใช่ใช่เดี๋ยวเข้าไปช่วยพันเทพไงเข้าไปช่วยพ่อ
โห
ก็คือพรุ่งนี้มันจะเยอะมากนะมันจะเข้าป่าอาถรรพ์ไปช่วยพ่อ
หลายสิ่งเวอร์
แล้วก็ต้องไปต่อยมวยกับอสรอะไร
เนาะ
ใช่ ต้องขอเวลา on air เพิ่มทั้ง3 วันแล้วแหละ
สรุปพ่อเธอยังอยู่ป่ะ
อะไรนะครับ
เยแล้วสรุป พี่ ที่ไหนพี่อู๋อ่ะ
อ่าฮะ
ยังอยู่ป่ะ
พรุ่งนี้เหรอ
เออ
เดสมอลเล่
อ๋อเหรออุ๊ย spoil ไปเนี่ย
ใช่ ไม่รู้เหมือนกันพูดไปแล้ว
ภาคที่แล้วก็เดทจ้ะ
ก็จะแล้วก็จะแล้วเดทเหรอ
เดทปะ
ไม่รู้เหมือนกันเห็นเขามีตะพดโลกันเนี่ยผมก็ไม่รู้ผมไม่ได้ดูภาคสองเขา
อ้าวไม่รู้ว่ะ
ไม่รู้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 แทนเล่าฉันไม่ได้เล่า
ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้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 
ไม่รู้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 
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
พระเอกเป็นคนพูดเราไม่ผิดหรอก
จริงไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไม่ผิดหรอกคนผิดนั่งอยู่เนี่ย
ใช่ พรุ่งนี้เรตติ้งสักแปด
จริงเหรอ
อืม
ผมคุยกับพวกนั้นไว้ว่าถ้า4ผมจะได้ผม 4.5 ผมจะไปวิ่งรอบช่องผมยังไม่ได้วิ่งเลย
อ้าว
อ้าวเห็นไหมต้องมาวิ่งก่อน
ไม่เพราะว่ายังไม่ถึงไง
เอายังไม่ถึง 4.5 หรอ
ไม่ถึง
แล้วถ้าพรุ่งนี้มันถึงอ่ะ
อ๋อเหรอ
เอาถ้าพรุ่งนี้ถึงก็ได้วิ่งผมขอแหละพรุ่งนี้วันสุดท้ายวัน
ไม่ถึงอีกเหรอ
แหละไม่ถึง
งงเวอร์
น้องเฉาก๊วยเนาะ เฉาก๊วยเร็วเฉาก๊วยมาเนี่ยลุกมาคุยกับเขาก่อนเลยมาเลย
มีคนดูแทนตะวันตั้งเอ้ยแทนตะวันวะแทน Buranrat ตั้งเยอะ
โอ้ ยโอ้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 ยอย่ากัดนิ้วอย่ากัดนิ้ว
12 เออทำไมแมวเธอชอบกัดอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะเอาอีกแล้วอะไรละเมิดวิดีโออะไรอีกอ่ะ
มองก่อนเที่ยง
แล้วผมคุยกับแมวผมมาละเมิดอะไรของคุณเนี่ย TikTok
ทำไมแมวเธอชอบกัดอ่ะ
มันคันฟันหรือเปล่าหรือว่ามันโกรธผมไม่รู้นี่ผมทิ้งไว้นาน
ใช่ ท่านคนเดียวครับ
โอ้ยน่ารักจังเลยลูก
ลูกกวางน้องลูกกวางชื่อน้องลูกกวางก็จบแล้ว
น้องลูกกวางเหรอ
เออ
ไม่ดูดินิ่งเลยอ่ะ เฉาก๊วยเฉาก๊วยเป็นแบบนี้ให้พ่อมั้งได้ไหมอ่ะลูก นั่นนั่นนั่น นั่น ทำอะไรหล่นลงมา กล้วย แล้วกล้วยทำแฟลชไดรฟ์หล่นไม่เอา โชว์ตัวหน่อยเร็ว
มีแมวเธอซนจังอ่ะ
อาจ้า
กัดเหรอ
แม่งแมวหรืองูจงอางวะกัดเก่งจริง
หรอ
เอ้ย
มันคันฟันหรือเปล่า
เอ้ยจึงดึงดึง
โอ้ยมันตัวโตแล้วเดี๋ยวสิ
เออตัวใหญ่ขึ้นจริง
ใหญ่ ผมแมวผมจะใหญ่กว่าน้องลูกกวางแล้วเนี่ย
น้องลูกกวางจริง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอุ้ยกัดคืนนะกัดคืนนะเอาสิ
เอออย่างนี้แหละมัน น่าจะเป็นแมวเด็กคันฟัน
เฉาก๊วยไม่กัดครับไม่เอาลูกไม่เอา ไม่เอานะไปลูกไป อยู่ด้วยกันไม่ค่อยได้จับไม่ค่อยได้เนื้อทอง
หรอไม่เห็นมาอ้อนเลย
ใช่ไม่อ้อนเลยผมเลี้ยงแมวเพราะแบบผมเหงาผมอยากแบบให้แมวมาอ้อนไม่ ทุกวันนี้มีแต่ผมเนี่ยไปอ้อนมัน
เลี้ยงเราดีเราอ้อนเก่งนะ
อุ้ย
ไม่ต้องเลี้ยงแมวหรอก
จริงเปล่า เราอยากเลี้ยงอะไรที่อ้อนกันเก่งมากเลยอ่ะ
หรอ
ใช่ทุกวันนี้มีแต่เราไปอ้อน
อ๋ออ้อนใคร
อ้อนแมว
อ๋อ <laughs> อ้อนแมวเนาะ
อ้อนแมว ใช่ไหมครับเผากล้วย
ฉันเป็นเน็ตแม่ลูกอ่อน
อันนี้เหมือนแบบรายการ Discovery อ่ะแบบมีสัตว์เลี้ยงวิ่งเต็มไปหมด
จริง
งงเวอร์
เฮ้ยเมื่อเช้ามีเรื่องตลกเมื่อวานผมไลฟ์ใช่ไหมแล้วก็ผมกินเนื้อจระเข้ไปด้วยอ่ะ
อืม
แล้วเมื่อเช้าแม่ทักมาอย่าโกรธแม่นะลูกแม่ไปทำบุญให้จระเข้แล้วเพราะว่าสัตว์ดุร้ายตอนมันจะตายมันจะมีแรงสาปแช่งอะไรของนางก็ไม่รู้
แม่เธอเหรอ
ใช่
แล้วแม่เห็นเหรอ
แม่นั่งดูไลฟ์เมื่อวานไง
อ๋อเหรอ
แล้วก็นั่งกินในไลฟ์อยู่นั่นน่ะ ก็เลยแบบงั้นแม่ก็ไปทำบุญให้หมูให้ไก่ด้วยนะเพราะกินทุกวันเลย
ไม่จระเข้เป็นสัตว์ดุร้ายไงหรือเปล่า
เอออะไรของนางก็ไม่รู้ แล้วนางก็บอกว่าอะไรนะ10 สัตว์ ที่พระพุทธเจ้าห้ามกินอะไรของนางแบบมีงูก็บอกไม่กินอยู่แล้วงูช้างเสือโคร่งอะใครมันจะไปกิน
จริง
อะไรของนาง
เธอกินจระเข้เมื่อวานอ่ะ
ใช่ มันอร่อย
แรงมาก
มันอร่อยมากเลยนะ
ตัวอะไรที่มารายการนั้นนะ
ใช
เออแทนกิน่จระเข้อ่ะ
เมื่อวานกำลังหิวข้าวอยู่พอดีเลยกลับมาจากวัด กะว่าแบบจะออกไปกินข้าวพี่เขาเดินมาเอาไหมน้องแทนจระเข้เอาเสร็จสีเข้าทางเลย
แล้วแทนกินจระเข้อ่ะน้ำตาจระเข้ป่ะ
ใช่ อะไรนะ
ลองให้ฟังน้ำตาจระเข้
น้ำตาจระเข้เหรอ
ไหนลองดีกว่า
ลองให้ฟังหน่อยเร็ว
ร้องไงล่ะ
น้ำตาจระเข้อะ
ร้องไงน้ำตาจระเข้
แหมถ้ามาเป็น
ฮะ
ทำมาเป็นร้องไม่ได้
ฟังเป็นร้องไม่เป็นโถ
จะมาเป็นร้องไม่ได้ทำไมไม่มีใครไลฟ์เลยอ่ะ
เนาะทำไมวันพฤหัสเขาไม่ไลฟ์กันหรอ
อืม
งงอ่ะ
นี่ไม่เคยไลฟ์ TikTok เลยนะครั้งแรกเลย
อ้าวแล้วทุกครั้งที่เธอไลฟ์อ่ะ
ไม่เคยไลฟ์ TikTok ทุกครั้งก็ไปไลฟ์ใน IG
อ้าว แล้ววันนั้นไม่แล้ววันนั้นที่ไลฟ์เมื่อวานกับสมายอะไรอะไร
IG ครับ
อ๋อเหรอ
ใช่
นี่คือครั้งแรกเหรอ
ใช่ครั้งแรกเลย เดี๋ยวมาไลฟ์เรื่อยๆดีกว่า
จริงอ่ะเรื่อยๆดี
เพื่อได้ค่าอาหารแมวเล็กๆน้อยๆ
ได้ไลฟ์ไปเรื่อยๆให้คนแบบส่งของขวัญส่งอะไร
เออฉันฟังน้ำตาจระเข้อยู่
น้องพอไลฟ์ เฉาก๊วยลูก นี่อะไรน้ำตาจระเข้เหรอ
อืม
ใช่
เคยฟังป่ะกวางเคยฟังป่ะ
อืม
ของครูแคทเหรอ
คือแพ้
ไม่เคยฟังอ่ะ
เธอจะเคยฟังได้ไงแทน
อะไรเพลงมันยุคเก่าเหรอ
อืม
เออดูไปดูมาเฉาก๊วยมันก็ตัวใหญ่ขึ้นเนาะ
ตัวใหญ่แล้วใหญ่ขึ้นทุกวันอ่ะ
จริง แล้วนี่ขุนให้กินวันละสี่ห้ามื้อ
เธอทำอะไรอ่ะแบบบักแมวเหรอ
ไม่ก็มีนมแพะอาหารเม็ดอาหารเปียก
นึกว่าบักแมวให้แบบเล่นกล้าม
อ๋ออยากให้แบบ ชอบอะเวลาแบบมันพุงป่องๆอะ
อืมอืมอืม
แบบมันน่ารักดี แต่สุดท้ายแล้วมันจะตัวเล็กตัวใหญ่มันก็ไม่ให้เล่นด้วยอยู่ดีอะ
เดี๋ยวมันก็ชินมันอาจจะยังไม่ชินป่ะ
โอ้ยมันแล้วแต่อารมณ์อ่ะนึกอยากจะเล่นก็เล่นแต่พอตัวเองไม่สนใจก็สะบัดตูดหนีไปเลย ช่างมันไม่ง้อหรอก
จริง ก็ไปอาบน้ำยังอ่ะ
พรุ่งนี้พี่ไปอบรม TikTok
อ๋อ
ใครไปบ้าง
เออพี่วันนางชวนมาแต่ว่าตอนแรกมันจะติดงานสักอย่างก็เลยไม่ได้ไป
หรอ
เออใช่พรุ่งนี้ต้องไปคุยงานที่เดอะสตรีทนี่หว่า
อ๋อ
เกือบลืมแล้วเนี่ย
ไม่ธรรมดานะฮะซีอีโอ
จริงจริงจริง
คนเราชีวิตมันต้องดิ้นครับ
เนาะซีอีโอหนุ่มอิงกู
ทากู
ไม่ใช่
อ๋อทากุ
เนี่ยคุณโปรโมทให้คนอื่นอีกแล้วนะ
รีบออกมาดิจะเอามาไลฟ์ขายให้เนี่ย
จริง จริง
เนี่ยออกมาแล้วแต่ว่าเดี๋ยวรอ กำหนดปล่อยออกมา สู่ท้องตลาด
ใช้ดีจริงหรือเปล่าเนี่ยเอามาลองหน้าซีเนี่ย
ใช้ดีนี่ใช้ดีจริง
จริงปะเนี่ยเอามาลองหยดที่หน้าดีแล้วก็แบบลอง
ๆได้ลองดูเดี๋ยวผมปิดฟิลเตอร์โชว์เลยเนี่ย
<laughs>
ผมจะปิดฟิลเตอร์โชว์แล้ว
อิงกูเหรอ
ตึ้ม อ้าวไม่หายอ่ะ
อุ้ย
เอ๊ะเสียงกล้อง
ยัง ไม่ปิดยังไม่ปิด เออปิดไงอ่ะ
ได้ยินกล้องอยู่ป่ะ
หืม
เสียงเรากล้องป่ะ
ไม่กล้อง
เออ
กล้องอยู่ป่ะพี่กวาง
ฮะ
เสียงกล้องอยู่ป่ะ
กล้อง
อ้าว โอ้ย คุยกับแทนรับไปก่อน
ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปอาบน้ำดีกว่า
จริงไปไปไปอาบน้ำกันไป
ไปแล้วถ้าจะไลฟ์ใหม่แล้วมีใครที่แบบคุยด้วยก็มากกว่าเราสามคนก็เรียกมา
ทำไม สาวๆ เอาผู้หญิงหรือผู้ชายล่ะ
ได้หมดเลยบอกเลยวันนี้พร้อมไลฟ์ทั้งคืนเพราะว่าจะไม่สระผมจะนอนผม
สระเหอะ
จริง ไม่สระผมค่อยสระตอนเช้าเพิ่งสระเมื่อเช้าไง
แล้วนอนอย่างเงี้ยนะ
ถูกต้องผมทำบ่อยมาก
หรอแล้วมันไม่ติดหมอนหรอ
มันไม่เหมือน มันไม่เหมือนเวลาไปถ่ายละครไงแบบเหงื่อเปียกอะไรเนี้ยอันนั้นต้องสระแต่อันนี้คือแบบ
เราเซ็ตผมนอนได้ด้วยหรอ
มีแต่ในแอร์ได้ผมทำประจำผมขี้เกียจ
อ๋อหรอโอเคไปอาบน้ำเถอะไป
ไปแล้วครับบ๊ายบายไว้เจอกัน
บาย
บ๊ายบาย
บาย